ในวันนี้นะครับพวกเราจะพามาเที่ยวเขาที่มี หนึ่งร้อยสิบเอ็ด โค้ง และมีความสูงชันมากกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย เมตร จะเป็นที่ไหนไปไม่ได้ที่นี่ครับภูทับเบิก และจุดหมายปลายทางของเราในวันนี้นะครับ ก็เป็นรีสอร์ท รีสอร์ทเปิดใหม่ รีสอร์ทสวยๆ วิวแบบอลังการพาโนรามา หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา แต่สำหรับพวกเราแค่นี้ยังไม่พอครับ จะมาอัปเดตที่เช็คอินต่างๆ บนภูทับเบิกนะครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้มีสถานที่น่ารักน่ารัก cool ๆเกิดขึ้นเยอะเลยนะครับ หากเพื่อนๆพร้อมแล้วรับชม อี พี นี้กันได้เลยนะครับ กับ อี พี ที่มีชื่อว่า ภูทับเบิกสูงแค่ไหนก็จะไปให้ถึงครับ ในทริปนี้พวกเราออกเดินทางจากกรุงเทพตั้งแต่ แปดโมงเช้านะครับ แล้วก็ใช้เวลาประมาณ ห้า ชั่วโมงกว่าๆก็ถึงอำเภอเมืองเพชรบูรณ์แล้ว
พี่โอกำลังทำหน้าที่ search หาของกินอยู่ว่าของดีเพชรบูรณ์เราจะไปกินร้านไหนดีหนูนึกถึงขนมจีน
ใช่ใช่ใช่
อีกหนึ่งนาทีเราจะถึงกันแล้ว
ใช่
น้ำหนูหมดแก้ว อย่างสมบูรณ์แบบ
เออรอเติมใช่ไหม
หิวอย่างสมบูรณ์แบบเลยตอนนี้เรา เขาเรียกว่าอะไรอะท้องว่างมาจากกรุงเทพ
อืม
เพื่อที่จะมาหาของอร่อยกินที่นี่
ตั้งใจมาก
ใช่แล้วตอนนี้เป็นเวลาเกือบบ่ายสองแล้วเรา
อีกหกร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
และจุดเช็คอินแรกที่พวกเรามาในวันนี้ก็คือที่นี่เลยครับ
แล้วใช่ไหม
ใช่เขาเขาบอกร้านนี้นะ
บุญมีขนมจีน
นี่ไง
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
บุญมีขนมจีนโอเคอ๋อมีที่จอดรถอ่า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 
มีที่จอดรถด้วย อ่าสบายแล้ว
หิวมาก หิวแล้ว
ทำไมทำไมพี่คุ้นจังเลยอ่ะ พี่เคยมาหรือเปล่า
เราเคยมากินกับพี่บีป่ะ
ใช่ร้านนี้ป่ะ
ใช่ร้านนี้ป่ะหนูว่าใช่นะเนี่ย
เออ ใช่พี่ว่าใช่
เออเนี่ยโต๊ะแบบเนี้ยเนี่ย ใช่
ใช่ อ๋อ เราเคยมาแล้วนี่ แต่เราไม่ได้จำชื่อ
แต่เราลืมอืมใช่
เออเราไม่ได้จำชื่อ
เราไม่ค่อยจะจำอะไรเท่าไหร่
อุ้ย ดูคนหิวหน้าคนหิวเจอของกินยิ้มเลย ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว เห็นไหม บรรยากาศแบบว่า บ้านๆมาก
ขอบคุณค่ะ
อุ้ยมาถึงเขาก็เสิร์ฟ
เสิร์ฟก่อนเลยขนมจีนเจ็ดสีแปดสี
ขนมจีนเลยอ่ะ เพราะเขารู้ว่า เจ้าต้องกินขนมจีนแน่นอน
อืม
เดี๋ยวนะ เรามานั่งปุ๊บเนี่ย คือปุ๊บเนี่ย ของเนี่ยดูดิ วางเต็มโต๊ะแล้ว
ใช่
ไวมาก
ไวมาก
เนี่ยถามเลยครับ มันมีน้ำยาอะไรบ้างครับอันนี้
สั่งน้ำใช่ไหม
น้ำพริกใช่ไหมอ๋อโอเค แล้วอันนี้ น้ำยาป่าใส่ปลาร้าไหม
อ๋อ
โอเค
อ๋อโอเคค่ะ
อร่อยแล้ว ของชอบ
<laughs> ไม่ชอบอ่ะ
ไก่ทอด ไม่หนึ่งจาน จริงๆแล้วกับข้าวเขามีหลายอย่างนะเขามีส้มตำด้วยนะ
ใช่
แล้วก็เนี่ยเขามี หมูย่างด้วยแต่ว่าเดี๋ยวเรากิน เราอยากกินขนมจีน
<laughs> เราอยากกินขนมจีน
ใช่ไหมหวานเราอยากกินขนมจีน เราแบกท้องมาที่นี่เพื่อที่จะมากินขนมจีน
ขนมจีน ใช่
หล่มสักหล่มเก่า ที่นี่คือหล่มเก่า
อืม ฟินๆเลย อร่อยด้วย อืม
ที่ร้านบุญมีแห่งนี้เนี่ยเป็นร้านดั้งเดิมนะที่อยู่ติดริมถนนกันเลยทีเดียว แล้วก็บรรยากาศร้านเนี่ยมีที่นั่งเยอะอยู่นะ รสชาติก็อร่อยถูกปาก หากใครมาเพชรบูรณ์ในอำเภอลมเก่า ลองแวะทานกันดูนะครับ หลังจากได้ทานมื้อเที่ยงได้บูตร่างกายได้พัก ตอนนี้ก็พร้อมที่จะขึ้นนะฮะยอดภูทับเบิกไปที่รีสอร์ทของเรากันแล้ว ระยะทางจากร้านขนมจีนบุญมีจนถึงภูทับเบิกเนี่ยใช้เวลาประมาณอีก สี่สิบห้า นาทีเท่านั้นเอง ไปกันเลยครับ ในจุดนี้ต้องขับรถอย่างระมัดระวังใช้เกียร์ให้สัมพันธ์กับความชันของถนนด้วยนะครับ จุดเช็คอินจุดที่สองเรามากันแบบไม่ได้ตั้งใจ และไม่รู้มาก่อนว่าเดี๋ยวนี้ภูทับเบิกมีแบบนี้ด้วย จอดหนึ่งที่ แขด้วย
มีแกะมีแกะอะไปฮะ
อ้าว
ได้ที่เที่ยวใหม่
สวัสดีครับเจ๊การ เจ๊การรู้เหรอ
<laughs> รู้
<laughs> ขอโทษขอโทษพี่เสกด้วยครับ
<laughs>
<laughs> พาพี่การมาเที่ยวภูทับเบิก
ใช่ ใส่แว่นทรงพิเศษเลย
<laughs> มาเดี๋ยว เพิ่งรู้ว่าภูทับเบิกมีฟาร์มแกะ
อ่า
แบบนี้ด้วยอ่ะเออ
อืม
เดี๋ยวเราเข้าไปกันว่า ค่าบริการเท่าไหร่ไป
ใช่
หวานนำเพื่อนๆไปเลย
เอา
เอาถ้วยเดียวก่อนครับ
ถ้วยเดียว
เท่ากับเป็นสองร้อยสี่สิบ
เอาอันนี้ดีกว่า
อ่าค่าเข้านี่ราคาเดียวหรือว่าเด็ก
อ่าเด็กถ้าคนโตแปดสิบบาทคนเล็กเข้าฟรีค่ะ
อ๋อ
โอเคเล็กนี่คืออายุเท่าไหร่ครับ
อ่าถ้าไม่ถึงถ้าประมาณนี้เราไม่คิดค่ะ
ไม่เกินนี้อ่ะไม่เกินคานเนี่ยอ่ะ
อ๋อ <laughs>
<laughs> ตัวไม่เกินในตัวคานนี้ก็ไม่คิดตังค์เนาะ
โอเค อุ้ย
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย โอ้ยอย่าโดดดิ
เต็มเลยอ่ะเดี๋ยวให้น้องหวานก็ ไง
ไปนู่น
เอาแล้วเอาแล้วมีเรื่องมีเรื่อง เดี๋ยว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  มันเป็นอะไรที่ชุลมุนวุ่นวายและยุ่งเหยิงเอามากๆเลย หมดแล้วลูกหมดเลยแล้ว
<laughs>
ป้าเดี๋ยวเราเอาเอาเอานี่ไปคืนก่อน
ไม่มีค่ะ ไม่มีนะ ขอรูปหน่อยได้ไหม น่ารักจังเลย น่ารักมาก
โอเคเดี๋ยวขอบรรยายบรรยากาศที่นี่ก็คือเป็นยังไงหวาน
ก็น่ารักแล้วก็อากาศภูทับเบิกมันเย็นอ่ะเนอะเขาเลยมาเล่นแบบนี้ได้ แล้วก็ไอตัวนี้เขาเรียกว่าแพะหรือแกะนะแกะ
แกะ
แกะก็ให้ลูบได้ด้วย
อืม
มีตัวเล็กตัวน้อยด้วย
ไม่ดุไม่ดุแต่ว่าแต่ว่าเวลาให้อาหารนะเขาเหมือนเขาจะจะแย่งจากมือเราเขาจะจะแย่งจากเพื่อนด้วย
ไม่ดุแต่กระโดด ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
ก็หญ้าเขียวๆที่เห็นเนี่ยคือไม่ใช่หญ้าจริง
อืม
เป็นหญ้าเทียมนี่เห็นไหม
เยอะมาก ตัวเล็กน่ารักจังเลย
แล้วก็ที่เนี่ยใครมาไม่ทันซากุระบาน ที่นี่ยังบาน
อ๋อ
บานทั้งปี
มา
เห็นไหม บรรยากาศดีบรรยากาศดีดูดิใต้ต้นซากุระเห็นไหม
อืม
โอ้โห หวาน ดอกที่นี่แบบ บานทุกตา
บานทุก
ออกทุก
บานทุกช่อเออ
ทุกตุ่มอ่ะใช่ <laughs> สุดยอดปลูกยังไงบานทั้งปี
<laughs>
อันนี้พวกเราไม่ได้แกล้งนะน้องเขาติดผมก็เลยต้องไปช่วยเอาออก ค่าเข้าผู้ใหญ่คนละหนึ่งร้อยบาทแล้วก็ส่วนอาหารเนี่ยสี่สิบบาทสำหรับใครไม่อยากเข้าแค่อยากจะให้อาหารถ่ายรูปเช็คอินเบาๆก็ให้ด้านหน้าก็ได้นะครับ
ตัวนู้นก็จะกระโดดใช่ไหม <laughs>
อ๋อเขาก็คละไซส์มาเล็ก
อ๋อ อ๋อ
มาจากไหนนะครับ
จากหน้านู้น
อ๋อ น่านโอ้นี่
มาจากหน้านี่ไง
แพะเหนือเอ้ยแกะเหนือ
แกะเหนือ
เด็กเหนือ
เด็กน่าน
อืม โอเคครับ
<laughs>
ในทุกการท่องเที่ยวของพวกเรา เราไม่เคยมองเวลาเลยว่าโรงแรมนั้นจะให้เราเช็คอินได้ตั้งแต่เที่ยง บ่ายโมงหรือบ่ายสอง ในระหว่างทางหากเราได้พบสิ่งที่อยากจะแวะ อยากจะเข้าไปสัมผัส เราก็จะแวะเลย เพื่อที่จะได้ประสบการณ์และได้บันทึก ช่วงเวลาดีๆแบบนี้ไว้ในความทรงจำ เพราะมูดดีๆแบบนี้เนี่ย มันไม่ได้เกิดขึ้นทุกวันครับ หลังจากเดินทางออกจากอาหยงคาเฟ่ เราก็จะเดินทางไปที่ Finnlatte รีสอร์ทที่พักของเราในวันนี้ครับ
อุ้ยข้างในสวยมากเลย อุ้ยห้องน่ารักจังเลย สวยเนอะตอนมองเข้ามามันแบบ ตรงนี้มันเป็นกระจกกว้างอะ
ดูสิ
เนอะอลังการเนอะ
อารมณ์เหมือนแบบนั่งอยู่ก็ก็นั่งอยู่ริมผาจริงๆอ่ะไม่มีอะไรบัง
ใช่ ว้าวดีจังแล้วเราก็จะได้นอนมองวิวแบบนี้เหรอ อุ้ย
อ่ะห้องน้ำแล้วเป็นยังไง
ห้องน้ำสวยเข้าไปดูสิ
อ่ะเข้าไปก่อน
อ๋อนี่ไงมีบาสบอมให้
อ๋อตรงนี้ก็มีอ่างอีกที่นึง
เพราะว่า ใช่อุ้ยเลือกอ่างไม่ถูกเลย
อ๋อ ความที่ว่าที่เนี่ยแสงมันแรงอยู่แล้ว
อืม
แสงแรงมันทำให้แสงที่เข้ามาในห้องเนี่ยในกลางวันเนี่ย สวยนะถ่ายรูปอะ
อืม
น้ำหวานเนาะ นี่ผ่าน มือถือยังแบบสวยขนาดนี้ โอ้มีทีวีตู้เย็นครบ
Happy birthday to you Happy birthday พี่แทโอ Happy birthday to you ปรบมือหน่อย
เห็นห้องพักสวยๆ บรรยากาศดีๆ แล้วเนี่ย หวานขอท้าทายความหนาวเลยดีกว่าค่ะ อยากอาบน้ำแร่แช่น้ำนม แล้วก็สระผมด้วย MELI MILD Shampoo ก็ยังเป็นแชมพูจากเมลี่นะคะ ที่หวานเลือกใช้ประจำ ส่วนวันนี้ที่พกมาเป็นสูตรอ่อนโยนค่ะ เหมาะกับสาวๆ หนุ่มๆ รักธรรมชาติอย่างเราค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยไม่มีซิลิโคน ไม่มี เอส แอล เอส ไม่มีพาราเบนและสเตียรอยด์ใครที่บอกว่าแพ้ง่ายใช้ได้แน่นอน ลดปัญหาผมร่วง ลดอาการคันศีรษะ ลดความมันส่วนเกินบนเส้นผม แล้วก็ช่วยบำรุงผมที่แห้งเสียให้กลับมานุ่มชุ่มชื่นมีน้ำหนักค่ะ ยกตัวอย่างตัวเองเลยละกันค่ะ ผมหวานเนี่ยโดนทั้งสารเคมีแล้วก็ความร้อนเวลาที่เรามาเที่ยวเนี่ยจะสวยแต่ละทีต้องเร่งรีบสุดๆ
อย่าง
ทั้งเป่าทั้งไดร์ทั้งหนีบแข่งกับเวลาที่เขาไม่เคยรอเราเลยเพื่อที่เราจะได้สวยทันเก็บภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆด้วยนี่แหละ
เพื่อ
แต่ที่เห็นว่าสุขภาพผมและหนังศีรษะยังดีได้เนี่ยต้องยกความดีความชอบให้ MELI MILD Shampoo เลยค่ะ เขาเป็นแชมพูสูตรแพ้ผิวหนังนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆมั่นใจได้เลยค่ะ โอ้ ส่วนวันนี้อากาศดีจังเลย
ตอนนี้ก็ได้เวลาทานข้าวเย็นกันแล้ว เดี๋ยวโทรสั่งอาหารกันก่อนนะ
เอากะหล่ำน้ำปลาค่ะ ต้มยำรวม ตำหมูยอ แล้วก็ไข่เจียวค่ะ เอ่อ พักที่ Finnlatte ค่ะ
ห้องสอง
ห้องสองใช่ค่ะ
ตับหมูยอน่ากินมาก แล้วก็ต้มยำรวมมิตรเนาะ
ใช่
อืมแล้วก็ อันนี้อะไรนะกะหล่ำผัดน้ำปลา
อืม
อืมแล้วก็ไข่เจียว
ไข่เจียวก็น่ากินมาก ตอนนี้อะไรก็น่ากินมากไปหมดเลย
<laughs> หิวมากเพราะว่าป้าแกน่าจะมีคิวเยอะนะ
ใช่ป้าน่าจะฮอตเราต้องสั่งล่วงหน้ากันนิดนึงนะคะเนี่ยเรารอประมาณ
อืม
เกือบชั่วโมงอยู่ไหม
เกือบเกือบชั่วโมงอยู่ <laughs> ยังไงแบบห้าโมงตัดสินใจเมนูได้แล้วสั่งเลย
ใช่ใช่จะได้ไม่หิว
ใช่เราสั่งไปหกโมงไงน่าจะเป็นช่วงเวลาที่เขาแบบมีลูกค้ากินส้มตำนี่มันได้ใจจริงๆนะขอก่อนเลยอ่าโอเคเดี๋ยวตอนนี้ขอไปกินก่อนนะครับเจอกัน
พีค พรุ่งนี้เช้าค่ะ
เจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, eyes closed, like we're dreaming even when we're not. But you and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning.
สวัสดีตอนเช้านะครับ เมื่อเช้าอุณหภูมิ สิบ องศานะฮะ ในวันที่เรามาก็คือช่วงวันที่ สิบ กุมภาพันธ์นะครับ มีลมไม่แรงไม่แรงลมไม่แรง ช่วงนี้น่าจะเหมาะกับการมาแคมป์เนอะ เพราะลมไม่ได้กระโชกมาก ตาหยีนิดนึงนะ <laughs> แดด แดดภูทับเบิก แดดแรงจริง น้องหวานรอกินข้าวแล้ว ลงไปทานข้าวกันครับ เป็นห้องกินข้าวนะฮะ นี่ฮะ เขามีม่านให้นะ เพราะแดดแรงตอนเช้า สวัสดีครับ
ใช่
สวัสดีเพื่อนๆหน่อยเนาะอืม
เปิดมาก็เจอหนูกินก่อนเลย
<laughs> กินก่อนไม่รอตากล้องเลยนะ <laughs> นอนสบาย
อยากถามมากว่าใช้ชุดเครื่องนอนอะไร
ดี
นั่งเลยแสบตา
แสบตา <laughs> โอเค เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับ อี พี ภูทับเบิก อี พี นี้ ภูทับเบิกเป็นสถานที่ที่ทุกคนนิยมมากันนะครับ ที่นี่อาจจะเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลานะฮะ แต่สิ่งที่ไม่เปลี่ยนแปลงเลยคืออากาศ อากาศที่นี่หนาวทั้งปีนะฮะ เราสามารถมาเที่ยวได้ทั้งปี และขอบอกตามตรงเลยจริงๆแล้วพวกเรามาภูทับเบิกเนี่ย ปีหนึ่งหลายครั้งมากเลยนะครับ ซึ่งความงดงามของแต่ละฤดูกาลก็แตกต่างกันออกไป ทำให้เรารู้สึกว่ามาที่นี่ไม่เคยรู้สึกเบื่อเลยครับ แต่ในวันนี้พวกเรายังไม่กลับกรุงเทพกันครับ ใน อี พี หน้าเราจะไปต่อกันที่ไหน เพื่อนๆกดติดตามไว้เลยนะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ